ท่าแรกเลยอ่ะสำหรับทุกคนนะคะเราจะต้องแบบยกขาขึ้นให้สูงอ้าไปแล้ววางลงอันนี้นะคะเพื่อทิ้งน้ำหนักตัวอยู่บนขาข้างเดียวนะคะอ่ะสิบทีนะคะยกอ้าแล้ววางนะคะ ไป สามต้องช้าๆนะคะเพื่อฝึก balance นะคะสี่ ห้า ติ๊กตอกเคาะด้วยเคาะด้วยนะคะขอหัวใจขอแชร์กันหน่อยนะคะ ฮาโลวีนใครไม่ได้ไปซ่าที่ไหนนะคะช่วยกดหัวใจกดแชร์กด save ไว้นะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปนะคะท่าขานะคะลืมท่านี้ไม่ได้เลยเราจะต้อง squat ลงไป แล้วขึ้นแล้วเขย่งขานับหนึ่งดูนะคะดึงสะโพก ดึงสะโพกลงล่างสุด ห้ามลงดิ่งๆต้องดึงสะโพกไปด้านหลังดึงลงล่างขึ้นแล้วเขย่งนะคะอ่ะเขย่งค้างไว้เพื่อที่จะได้ขาสวยๆก็คือช่วงน่องจะเรียวกระชับนะคะช่วงน่องจะเรียวกระชับเป็นเราไม่เคยเจอแม่มดน่องทู่นะคะแม่แม่มดที่ไหนก็น่องเรียวนะจ๊ะฉะนั้น ไป ช้าๆหนึ่ง สอง สาม สี่ เขย่งห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะต่อไปนะคะท่าที่สามนะคะเราจะล้างไปหน้า นะคะดูนะคะเวลาแม่มดล้างนะคะแม่มดจะเป็น one step two step ล้างนะคะแล้วถอย ไปหลังดูนะคะว่าเข่า ข้างที่เป็นตัวหลักจะต้องตั้งฉากข้างนี้ตั้งฉากกับข้อเท้าไปนะคะขาที่ขาที่อยู่ข้างหน้าจะต้องตั้งฉากกับข้อเท้า อ่ะ ก้าวยาวพอเพื่อขา ที่อยู่ด้านหน้า ตั้งฉากกับข้อเท้าไม่งั้นน้ำหนักจะไปลงหัวเข่าก้าวสั้นปุ๊บ ลงไม่ได้ก้าวยาวปุ๊บลงได้ เห็นไหมโอเคก้าวยาวๆ one step two step ลง ถอย ยาวตั้งฉากนับหนึ่งนะคะสลับข้าง เฮิบ ถอยยาว สอง ไป ถอยยาว สามไป เฮิบ ถอยยาว สี่ ไป ฮึบอ่ะรู้สึกว่าจะเลยกล้องแล้วเนี่ย ห้า ไป ถอยกรูดยาวหก ไป one step two step ถอยกูด เจ็ด ไป ถอยกูดแปด ฮึบ ถอยกูด เก้า ฮึบ สิบ เวลาก้าวเท้าช่วงยาวนะคะจะต้องก้าวเท่ากับความกว้างของเท้าเท่านี้ไม่ได้ต้องไปอีกก้าวอย่างนี้ลงไปปุ๊บ เข่าที่อยู่ด้านหน้าต้องตั้งฉาก นะคะ ไปแล้วนะคะ สามท่าต่อไปท่าที่สี่ท่าขาสวยเช่นเดิมนะคะเขย่งปุ๊บ เตะด้านในตึงนะคะอ่าเท้าสะเอวไว้จะไม่เท้าสะเอวเอามือไว้อย่างนี้ก็ได้ นะคะ ไป เตะหนึ่งเขย่ง เตะสอง สาม สี่ ห้า หก วันนี้เล่นขาอยู่นะคะเจ็ด เป็นแม่มดขาเรียวนะคะแปด เก้าเตะขึ้นตรงๆไม่งอเข่าสิบเวลาเตะเตะต้นขาด้านในตึงนะคะอ่ะท่าสุดท้ายแล้วนะคะ เออ เราจะไม่มีท่า side lunge ไม่ได้เลยถ้าเราจะลดต้นขาดูนะคะเวลาอ้าอ้าขวานะคะเอาแบบผู้สูงอายุนะคะจะไปแบบฟุก ไปอย่างนี้เดี๋ยวตายกันหมดนะคะซินดี้เอาแบบผู้สูงอายุเป็น static side lunge one step ก้าวขาเท่าช่วงหัวไหล่หนึ่งก้าว ออกไปอีกหนึ่งช่วงหัวไหล่ เท่ากับสองช่วงหัวไหล่อ่ะอ้าขากันเท่ากับสองช่วงหัวไหล่ หนึ่งช่วงหัวไหล่ สองช่วงหัวไหล่ เตรียมตัวปลายเท้าชี้ออกสี่สิบห้าองศาทิ้งสะโพกทิ้งสะโพกไปด้านหลังไปด้านหลัง ปุ๊บลง เหมือนบรูซลีเลยนะคะเวลาลงนี่นะคะต้นขาข้างเนี่ยจะตึงเปี้ยเลยต้นขาน่าจะตึงเปี้ยเลยไม่แบบต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไม่ได้เลยเลย ลงไปให้ตรงนี้ตึง ตึงเปี้ยนะคะไป หนึ่ง สองไป สามทิ้งสะโพกไปด้านหลังกดขาลงสี่ถ้าจะสวยเหมือนบรูซลีนะคะห้าไป หกดึงสะโพกไปข้างหลังนะจ๊ะเจ็ดอ่ะดึงไปฝั่งนี้มั่งอ้าวแปด เก้า สิบอ่ะจบ basic นะคะลดขา basic ลดขานะจ๊ะไปเที่ยวกันละสิ ไปเที่ยวกันละสิ <laughs> เราก็รู้เดี๋ยวเราก็เที่ยว วันนี้ขอขอสองเซตพอนะคะเดี๋ยวจะต้องไปลันลานะคะ ใครทำต่อไหวทำไปเลยสามเซตแต่จริงๆก็อยากจะทำสามเซตมากเลยเพื่อนๆเรารอเราได้ไหมเนาะเราจะไปเลทเพื่อนจะว่าอะไรไหมเนาะ อ่ะ โอเค สาวๆนะคะผีสวยของซินดี้ทั้งหลายวันนี้ซินดี้พาลดขานะคะอย่างที่บอกนะคะ เอ่อใครที่แบบเป็นแม่มดสูงอายุนะคะเราจะต้องแบบมีอายุยืนยาวสุขภาพดีเหมือนแม่มดแม่มดกวนกวนกวนสมุนไพรกินเองอายุยืนนานแต่เราจะไม่ยอมเหี่ยวเหมือนแม่มดทั่วไปนะคะเราจะเป็นแม่มดสองศูนย์สองสองนะจ๊ะยอมเหี่ยวไม่ได้แล้วก็ใครกระดูกกระเดี่ยวไม่ดีนะคะตอนนี้โค้ชจะบอกว่ามีเอ่อ ตัวแคลเซียมใครที่แบบ ปล่อยให้กระดูกพรุนไม่ดีนะคะเพราะว่าเวลากระดูกพรุนสักอายุหกสิบซึ่งเวลาเราจะรักษากระดูกเนี่ยช่วงสี่สิบกว่าเนี่ยเราต้องกินแคลเซียมเสริมกระดูกให้มวลมวลกระดูกแน่นไม่นั้นหก เจ็ด เจ็ดสิบเนี่ยเวลาล้มห้องน้ำปุ๊บจะมีอาการเอ่อตรงนี้ค่ะหักนะคะข้อสะโพกมันเป็นก้านนิดเดียวตรงเนี้ยมันหักแล้วหมอไม่สามารถนะคะสกรูแล้วก็เอาเบ้าเสียบได้เนื่องจากกระดูกพรุนนะคะฉะนั้นกระดูกพรุนเนี่ยมันไม่ใช่กระดูกขาอย่างเดียวมันเป็นเบ้าลูกตาด้วยนะคะเวลาใครตาโบนะคะกระดูกกระดูกตายุบอย่างเงี้ยค่ะกระโหลกหน้ายุบอะไรประมาณนี้คอลลาเจนก็จะหายคอลลาเจนก็จะหายนะคะฉะนั้นคือกระดูกทั้งหน้าโดยเฉพาะกระดูกหน้าเนี่ยเวลามันยุบเนี่ยมันจะเป็นรูพรุนทำให้คอลลาเจนยุบลงไปหน้าหน้าเราก็จะดูไม่อ่อนเยาว์ฉะนั้นนะคะใครที่ที่แคลเซียมต่ำจะส่งผลนะคะหนึ่งกระดูกเมนหลักของร่างกายสองกระโหลกหน้าพรุนนะคะทำให้คอลลาเจนยุบหน้าจะแก่นะคะอ่ะอย่างที่สามเขาจะเกี่ยวกับกล้ามเนื้อหัวใจนะคะใครที่แบบสนใจแคลเซียมหลักร้อยแต่ว่าคุณภาพอเมริกาอันนี้นำเข้าจากอเมริกานะคะ นำเข้าจากอเมริกาอย.อเมริกาหลักร้อยนะคะ ไม่อยากไม่ได้กระแดะนะแต่ว่าเป็น detail ยาจะกินเฉพาะอย.อเมริกากับยุโรปนะคะตัวนี้ plus วิตามินดีเรียบร้อยช่วงนี้นะคะสองกระปุกแถมกระเป๋าผ้าช้อปปิ้งแบบหนาๆเลยสองใบเฉพาะช่วงนี้นะมีไม่กี่ชุดนะคะแคลเซียมสองกระปุกนะคะแถมกระเป๋าผ้าหนึ่งใบนะคะใครซื้อสองกระปุกได้กระเป๋าผ้าไปสองใบนะจ๊ะ อ่าถ้าซื้อแต่ถ้าซื้ออันเดียวไม่ได้กระเป๋าผ้านะต้องซื้อคู่เพราะยังไงเนี่ยมันต้องกินยาอยู่แล้วแคลเซียมซื้อสองกระปุกแถมกระเป๋าผ้าสองใบเลยพี่เบเอาให้ดูหน่อยแล้ว อือหืออ่ะตามนี้นะ วันนี้พี่บีปิดกระจก นี่เลย นะคะ นี่เราจะได้กระเป๋าผ้าช้อปปิ้งอย่างนี้นะคะไปสองใบนะคะเอาให้ดูเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะได้ไปสองใบกันเลยนะคะสนใจทักมาได้นะจ๊ะต่อไปนะคะเซตที่สอง เซตที่สองกันนะคะถ้าอาจจะเปลี่ยนบ้างเพื่อที่จะได้นะคะทำเป็นกันทุกท่าเลยนะคะเอาไปยกอ้าวางหนึ่งนะคะยกอ้าวางสองไป ฝึก balance กระต่ายขาเดียวนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปเปลี่ยนบ้างนะคะจะเป็นท่า curtsy lunge นะคะถอยขาไปไกลๆ เข่าหน้าตั้งฉากนับหนึ่งถอยขาไปไกลๆเข่าหน้าตั้งฉากนับสองใครถอยสั้นเข่าพังนะคะถอยแค่นี้ไม่ได้ต้องถอยไปไกลๆสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปท่าลดน่องนะคะใครที่ออกไปเซตแรกนี่จะเสียใจด้วยนะคะซินดี้ทำท่าไม่ซ้ำนะคะ one step two step สองขาทิ้งสะโพกไปด้านหลัง ข้างในตึงเปี้ย เตรียมตัวเขย่งนะคะเขย่งน่องนะคะอ่าดูกันเขย่งน่องน้ำหนักทิ้ง ไว้น่องยืดสองนะคะไปซ้ายหนึ่งขวาสองสองไปเขย่งสามฮึบ สี่ฮึบ ห้า ฮึบ หก ฮึบ เจ็ด ฮึบ แปดฮึบ เก้า ฮึบ สิบ โอเคท่านี้ได้ต้นขาฟิตนะคะแล้วน่องเรียวกระชับนะคะต่อไปเน้นน่องวันนี้เน้นน่องนะคะเพราะเราเล่นขาให้เรียวกระชับต่อไปเขย่งเตะด้านในตึงนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ฮึบ สิบต่อไปนะคะจะเป็นท่า lunge นะคะ ทีนี้จะเป็น static lunge นะคะ one step two step ปุ๊บอ้าแขนปุ๊บลูดกลับนับหนึ่งไป one step two step อ้าแขนไป นับสองแขนไม่เกี่ยวแค่เราจะทำให้เราค้างอยู่ในท่านี้นานๆนะคะ แขนจริงเราไม่เกี่ยวเนี่ยไม่งั้นเราก็จะรีบลุกนะคะกล้ามเนื้อต้นขาจะไม่ได้ใช้ อันนี้กุศโลบายให้เราแบบเป็น static lunge ได้นานๆจริงๆสี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามมองตามมือก็ได้นะแต่ซินดี้ไม่อยากมองเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหมวกหลุด มองตามมือแล้วจะ balance ดีกว่านะคะ สิบ นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเราจะกลับมา ที่ squat นะคะแต่ไม่ jump นะคะ squat A พอเดี๋ยวหมวกกระเด็นนะคะเตรียมตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปท่าสุดท้ายของเซตสองนะคะท่าจะไม่ค่อยซ้ำกันนะคะอ่ะ ดูนะคะ <laughs> อย่าเพิ่งบ่นอย่าเพิ่งบ่นอ่ะ ท่ายากไปเปล่า ทีนี้นะคะเราจะ side lunge แบบก้าวขาค่อยๆทำเอา one step two step โยก ปึ๊บลูดกลับนับหนึ่ง ข้างละห้าทีนะ ต่อไป ยก ไป ทิ้งสะโพกไปด้านหลังลูดกลับนับสองไปฮึบ ยาวทิ้งสะโพกไปด้านหลัง ลูดกลับนับสามไป ฮึบ สี่ มันจะพลาดตรงทิ้งสะโพกเนี่ยแหละฮึบ ห้าอ่ะเปลี่ยนข้างกันบ้าง อ่ะก้าวขาออกไปยาวแทบจะสุดเสื่อเลยนะคะไป ฮึบทิ้งสะโพกไปด้านหลังต้นขาด้านในตึง ลูดกลับนับหนึ่ง ไป ฮึบ ลูดกลับนับสองยกไปทิ้งสะโพกไปด้านหลัง สาม ฮึบ สี่ ฮึบ ห้า โอเค เซตที่สองจบหกท่า ยังไม่จบหรอกเดี๋ยวเราจะอยู่กันถึงเซตสามหนีไปฮาโลวีนกันหมดแล้วไม่รอแม่มดกันเลยนะคะ เหงื่อเริ่มออกออกหัวแล้วเนี่ยนะคะหัวรีบแล้วเนี่ย พี่สุกัญญาแชร์ให้แล้วคุณงามสบายสวัสดีค่ะใครที่แบบว่าเห็นใจแม่มดนะคะ แม่มดออกไม่มีคนดูเพราะว่ามัวแต่ไปเที่ยวกันนะคะอย่าไปที่แออัดนะคะ อย่าไปที่แออัดมากเกินไปนะคะเพราะว่าใส่แมสตอนนี้หายใจกันไม่ออกหรอกมันร้อนนะคะอ่ะ ใครที่แบบยังไม่แชร์นะคะฝากช่วยแม่มดคนละแชร์ด้วยนะคะแม่มดอุตส่าห์ออกกำลังกายก่อนไปแต่ละแต่แต่กับเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณมากคนที่แชร์นะคะขอบคุณมากนะคะ อ่าจริงๆวันหยุดนะวันจันทร์อะนะคะแต่แบบว่าแต่งตัวอยากอวดแฟนเพจไงเลยมาออกโอ้ ร้อนนะคะ ร้อนมากเลยฮู้ ฮู้ ใครที่แบบ burn ไม่ดีนะคะ จะบอกว่า อย่างแรกในการลดหุ่นอย่างแรกในการลดหุ่นสิ่งที่คุณจะต้องเปลี่ยนให้ได้ก่อนคือ จำกัดน้ำตาล จำกัดน้ำตาลไม่งั้นก็ขา นะคะท้องนี่ยังอยู่เลยจำกัดน้ำตาลได้แค่วันละหกช้อนชาต่อวันซึ่งหกช้อนชาอยู่ในอาหารสามมื้อเรียบร้อยแล้วไม่สามารถกินเครื่องดื่มหวานน้อยก็ไม่ผ่าน ฟังดีๆหวานน้อยก็ไม่ผ่านเครื่องดื่มรสจืดเท่านั้นถ้าคุณต้องการคาเฟอีนแนะนำตัวนี้นะคะชาเขียวนะคะสกัดแบบพรีเมียมสกัดแบบพรีเมียมเพื่อให้ได้สารคาเฟอีนบริสุทธิ์ต้องสกัดแบบน้ำซึ่งจะได้สารคาเฟอีนบริสุทธิ์แต่ได้จำนวนที่น้อยไม่เหมือนการสกัดทั่วไปที่ใช้แอลกอฮอล์ในการสกัดซึ่งจะได้คาเฟอีนออกมาเยอะมากแต่ไม่บริสุทธิ์นะคะฉะนั้นชาเขียวพรีเมียมนะคะถึงทำให้กระตุ้นการเผาผลาญได้และราคาเลยไม่ถูกนะคะราคาเลยไม่ถูกแล้วก็เกรดของชานะคะจะต้องดีงามดีเลิศพระรามแปดใช้ยอดชาเท่านั้นนะคะแล้วก็พื้นที่เพาะปลูกเพาะปลูกนะคะถึงจะได้สารคาเฟอีนนะคะทำให้ชาเนี่ยเติบโตและได้สารคาเฟอีนตามที่ต้องการนะคะฉะนั้นขวดเล็กกินได้สี่สิบห้าวันนะคะราคา หนึ่งพันสามร้อย กว่าบาทสามร้อยไปปลายเลยแล้วก็ขวดใหญ่อย่างนี้กินได้สามเดือน สองพันสี่ร้อย นะคะตกอย่างเงี้ย ลิตรหนึ่งนะคะสามสิบบาท ถ้าคุณเปลี่ยนเครื่องดื่มได้จริงๆคุณจะหุ่นลดนะคะคุณเปลี่ยนเครื่องดื่มได้จริงๆนะคะตัดใจจากเครื่องดื่มรสหวานซะนะไม่งั้นชาตินี้ไม่ได้ผอมเพราะต่อให้คุณผอมแล้วยังคงกินเครื่องดื่มรสหวานอยู่คุณจะมีพุงหมาน้อยมันจะไม่ไปไหนเลยฉะนั้นติดนิสัยกินเครื่องดื่มจืดแบบซินดี้แม้ซินดี้ระบบเผาผลาญดีมากนะเพื่อนๆเรียกว่าปอบผีฟ้าแต่วันนี้ปีที่แล้วเป็นปอบแล้วปีนี้เป็นแม่มดคือพลัง burn สูงมากซินดี้กินวันหนึ่งหกรอบเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวแต่ซินดี้ก็ยังคงกินตัวชาพรีเมียมเพราะมันไม่ได้มีเอ่อ benefit หรือว่าประโยชน์แต่กระตุ้นการเผาผลาญมันช่วยขับสารพิษด้วยมันเป็น antioxidant ด้วยถ้าคุณเรียนรู้เรื่องชาเขียว เกรดสูงๆดีๆว่าเขาจะมีคุณสมบัติแบบนี้หมดแหละนะ ล้างสารพิษนะคะล้างไขมันจากอาหารได้ด้วยนะคะแล้วก็เป็น antioxidant ด้วย ต่อไปเซตสามนะคะใครสนใจชาทักกันมาได้นะคะเครื่องดื่มนะคะแก้วละสี่สิบห้าบาทกินได้เนาะอันนี้ได้หนึ่งลิตรกินทั้งวันไม่แพงหรอกนะคะไปเซตสาม หนึ่ นึ่ง สองเปิดอ้าข้อสะโพกไปนะคะสามยืนกระต่ายขาเดียวให้เก่งนะคะสี่ ห้า หกยืนให้นิ่ง เจ็ด แปด เก้า สิบต่อไปเตะด้านในนะคะ เตะเวลาเตะให้เส้นขาตึงถึงตูดเตะเป็นแท่งเตะแค่นี้เส้นขาด้านหลังไม่ตึงเตะให้ตึงเตะให้เส้นขาตึงตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมาถึงก้นนะคะไป ด้านหน้า ด้านข้างนับหนึ่ง ด้านหน้า ด้านข้างนับสองเวลาด้านข้างอย่างงอเข่าเตะนะคะเตะไปตรงๆให้ต้นขาด้านในตึงสาม สี่ ถ้าไม่ซ้ำสามเซตนะห้า เป็นท่าลดขาทั้งหมดหรอกคนไม่คนไม่มีปัญญาจำหรอกมันเยอะนะคะฉะนั้นนะคะกระทั่งโค้ชยังต้องจดนะคะฉะนั้น <laughs> ถ้าไม่ถ้าจดไม่ทันนะคะ save วิดีโอเก็บไว้ด้วยนะคะรวมท่าขานะคะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ เซตหนึ่งจะมีหกท่านะคะต่อไปนะคะเรายังคงนะคะขอ sumo squat แต่ว่า sumo squat รอบนี้นะคะไม่เอาเอาเป็นแบบขึ้นคู่ ขึ้นคู่สิบทีค้างด้วยนะคะอ่ะอ้าขา one step two step ไปนะคะท่าที่สามแล้วนะดึงสะโพกไปด้านหลังต้นขาด้านในตึงขึ้นคู่ หนึ่ง สอง สามเขย่งสุดนะคะสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใครแบบท่าไหนไม่ไหว skip นะจ๊ะที่รักนะคะไม่จำเป็นจะต้องแบบ ทำได้ทุกท่าเพราะว่าสมรรถภาพกล้ามเนื้อไม่เหมือนกันต่อไปนะคะ เซตสามมันจะยากนิดหนึ่งนะ ถอยไป curtsy lunge กระดกกระดกขาด้วยหนึ่ง <laughs> เฮิบกระดกขาสอง เฮิบ สาม เฮิบ สี่ ไม่ไหวไม่ต้องกระดกนะคะห้า เฮิบ หก เฮิบ เจ็ด เฮิบ แปด เฮิบ เก้า เฮิบ สิบ อ่ะต่อไปนะคะเรากลับมาท่าสควอตนะคะ หนึ่งสอง สามอ่ากี่ท่าละสามอันนี้สี่แล้วนะ ไปทะเยง ฮึบ หนึ่งเหมือนเดิม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไปนะคะ ท่าที่ห้านะคะอ่ะดูนะคะท่าที่ห้านะคะเราจะเตะไปด้านข้าง เตะไปด้านหลัง เวลาเตะไปด้านหลังเตะแข็งๆงัดก้น งัดก้นนะคะ ข้าง หลังนับหนึ่ง ข้าง หลังนับสองใครอย่างงอเข่านะไม่มีงอเข่าต้องเตะข้างนะคะเตะหลัง สี่ ฮึบ ห้า ฮึบ หก ฮึบ เจ็ด ฮึบ เตะหลังแปด เดี๋ยว ฮึบจะให้ดูเก้า ฮึบ สิบจะให้ดูด้านข้างนะคะว่าเตะขาแข็งๆตรงๆเป็นยังไงท่าที่ห้าแล้วนะคะส่วนท่าสุดท้ายเราจะทิ้งทวนด้วย side lunge นะคะอ่ะ ดูนะคะ เราจะเป็น static side lunge กลับไปแบบเดิมนะคะ สองข้าง หนึ่งช่วงหัวไหล่สองช่วงหัวไหล่เตรียมตัวดึงสะโพกไปด้านหลัง มาข้างนี้ก็ไปด้านหลัง ลงให้ลึก นับหนึ่ง ลงให้ลึก นับสองถ้าทิ้งสะโพกผิดผิดนะคะดึงดึงสะโพกไปด้านหลัง สามไปละเลียดเลยจ้ะสี่ ละเลียด ห้า ละเลียด หก เจ็ด แปด เก้า สิบหกท่าโอ้โห ร้อนใช้ได้เดี๋ยวหน้า